จ้าพี่
หมายถึงว่าก็วันเนี้ยตอนนี้บอสนั่นเอามีเบสไปข้างหน้าตอนนี้เบสมาเบสได้นั่งโต๊ะหนึ่งกับเขาพอดีเลยค่ะ ไม่มีอะไร
ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดเยอะ
วาซาบิครับ
เอาเทใส่แก้วนิดนึงนะ ใส่ถุงเก็บไว้กินพรุ่งนี้
เมาเมาเมาเครื่องเล่น
ทุกคนรู้สึกจิตตกและอยู่ในภวังค์
ทำไมทำไมวัดมาแล้วมันเงียบๆวะปกติตรงนี้เสียงดังที่สุดนะเนี่ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว เดี๋ยวมี
บอกว่า
สามสี่ สามสี่แล้ว
พี่โมอะไรเนี่ย
เขายังไม่
ยิ่งของมีน้อยที่ใส่ไม่อยาก
ไอ้นี่อะไรนะ อะไรหม้อไฟนะเมนูอยู่ในอีเมล
มีสุกี้ด้วยโอเค
หอยที่เราเห็นกันแน่เลย
ตกลงหอยหอยอันนั้นเรียกหอยอะไร
งวงช้าง
ใช่เหรอ ที่มันอยู่ใน มันอยู่ในเมนูเราไหม
พี่พี่นิดพี่นิด
คิดใช่ไหม
วันนี้เลย
คุยกันมาก่อนระหว่างทางเรียบร้อย
ดีมันไม่ชูขึ้นมาสาย ไอหอยตัวยาวๆไงหอย
มันดูเยอะเกินขนาด
ใช่มันดูเหมือนไม่เหมือนของคนปกติอ่ะ
มันดูเยอะเกินขนาดหอย